มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มผมตายเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
สวย เอาเป็นว่าเราให้คุณ
มีโอกาสไหม
ให้คุณอีกเกมหนึ่งคุณเต
ได้ผมพิสูจน์ตัวเองได้
ผมให้คุณพิสูจน์ตัวเองว่าคุณจะได้อยู่ในแก๊งบั้นท้ายต่อไปหรือเปล่า
เอ้ย ผมต้องอยู่อยู่แล้ว
เพราะว่าบั้นท้ายคุณสวยเหรอ
ไม่อยู่ผมจะทัวร์ยังไง <laughs> ไม่อยู่แล้วผมจะใช้ชีวิตบนรถตู้ยังไง
ใครยังไม่กดวะ
ฝั่งนั้นเปล่า
ฝั่งนั้นฝั่งเรากดหมดแล้วก็ตัวไป
ผมอยากโชว์ว่าผมชนะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันส่งไม่ได้อ่ะ
เพราะว่า
คนนั้นชนะมากไปเปล่า
อัตราชนะต่ำเกินไป
<laughs> ไปทุกคน
ของมันต้องยืนแป๊บหนึ่ง หรือว่ามันอมแล้วมันโดดไม่ได้วะ
น่าจะใช่
หลุดได้เมื่อกี้แต่ว่ามันหลุดไงโอมมันหลุดอ่ะ
โอไม่หลุดโอมก็เล่นจนจบเกมนั่นแหละ
มันมันหลุดมันไม่เหมือนใคร
เรื่องอะไรไม่เหมือนใครมึงพูดมาเฮ้ย
ไม่เล่นแล้วออกแล้ว
พี่เหรอ
เฮ้ยองค์อน
เฮ้ย
เล่นคนเดียวแล้ว
ผมเจอตัวนี้อีกแล้วมันชื่อว่าอะไรนะเยนาปะ
เวเลส
คนละตัวกันเลยสัตว์
สวยสวย เฮ้ยตูนอมหน่อยดิตูนอมไม่หน่อยดิ
อ่าเห็นปะ
องมาลายกูเป็นกบ
อมอะไรไม่ดูอ่ะไม่ดูอีกละ
มึงอะชอบอมข้าวอม
นะ อม
ไปไป ไปไปไป
หมดนะเนี่ยหมดนะ
ไป
จัดการอุ้ยโอ้โห
เนี่ย หมดนะเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห
สวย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 
จัดไปสักหนึ่งซิงเกิล
ต่อต่อต่อ
ดีดีดีต่อเลยต่อเลย
ต่อ
ผมโดดผมโดด
บวก ดีครับบวกดีฮะบวกดีครับบวกดีใครโดน
ใครใครโดนโดนอะไร
เอ
อะไรใครโดนอะไรหึ
อ ใครโดนอะไร
เข้มจัดทีมนี้เข้ม
ใครโดนอะไร
ใครโดนอะไร
จัด
ทีมเป็นต่อขนาดนี้คุณบอกว่าคุณโดน
คุณไม่รักษาตัวเองอะ
คุณแม่งไม่ค่อยรักษาตัวเองคุณโอม
ผมออกแล้วผมไม่เล่นแล้วผมออกเกมแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าว่าโอมอย่าว่าโอมไปไปบวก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 
เฮ้ย
สวย
เข้าเลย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เลย
เออเออเออ
มึงอ่ะ มึงอ่ะเต
เอาเอา เอามาแล้ว
ไม่ต้อง
ไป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 
หมดครับผม
อืมเฮ้ยเอาเอาป้อมมาเลยดีกว่า
กูว่าเราเข้มไปว่ะ
ซิวกลางซิวกลาง
จริง
ซิวกลางซิวกลาง
ช่วยกันหน่อย
ยังไงครับยังไงครับน่ะ
ทีนี้กลับปะกลับปะ
ผมพามาด้วยเพื่อนมาด้วยเต็มเลย
จัดไปสักหนึ่งซิงเกิลหน่อย
เพื่อนผมเยอะมากเพื่อนผมเยอะ
สวย
สวยอะไร สวยอะไร
ค่าคลิป
ค่าคีบไงค่าคีบไง
สวยอะไร
ไม่ผมผมชมตัวเอง
สักตัว
อืมผมตายเลยว่ะ
อืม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 
สักตัวจริงคุณดูดิ solo queue อะ
เงี้ยนี่ขี้โม้เลยวะ
จริงๆมึงเล่นเบสให้เก่งเท่าเล่น อาร์ โอ วี ดิ
เบสมันเล่นสองมือไง
อ๋อเออว่ะใช่ลืมไป
เล่นมือเดียวเหรอ
เอาวีเล่นมือเดียว
เอ้าเบ่งมึงเล่นสองมือเหรอ ปกติก็เห็นเราเล่นมือเดียวนี่ รวมรวมป่านี้รวมรวมนี่รวมนี่รวมนี่
ห้ามถอยเด็ดขาดห้ามถอยเด็ดขาด
สวย เป็นยังไง
สวยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ดีมาก
คนทำหน้าที่ได้ดีมาก
คุณเป็นใครรวมกันรวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่กลับเถอะ
เออสวยอย่างนั้นแหละ
กลับอย่ากลับอย่ากลับ
ไปอย่ากลับไป
สวยอ้าว
เออ
เออ
เอายังไงยังไงเอ่ย
สวย เออ
เออ
เปิดเลยเปิดเลยเข้าเลย
เปิดเลยเต้เปิดเลย ไป
เอาเลยวิ่งเลย
เต้
ไม่มีอติ
ไปเต้ไปไปเลย
วิ่งเลยวิ่งใส่เลย
ยังไงไป
ไปเลยเออ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าออกแล้วหนี
เอาเลยตายหรอก
เออเออเออ
ไม่เจ็บเข้าไป เข้าไป
ผมสวนผมสวน
เออเออ
เออ
ผมสวน
เออ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
สวย ไปเต้ไปต่อ
เออ
ไปอือ
เออ
เอาตายด้วยเลย
เออ
ไปต่อกูตายนานแล้ว
ยอดว่ะ ยอดว่ะ
โอ้ยี่สิบสิบสบาย
เฮ้ยเตะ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 
กลางมากลางมากลางมา
เตะ เตะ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 หนีไอ้เหี้ย
หนีทำไมคิวได้
เฮ้ยสุดยอดว่ะเตะจัดจัดไปจัด
เลยสวนเลยสวนเลย กูตายละไอ้โอมเอาให้หมดโอมเอาให้หมดเออโอมสวยเอาให้หมดโอม โอมเออสวย
พิมพ์ได้ไหม
ทีมอะไร
เก่งกว่านี้ได้ไหม
เฮ้ย
โอ๊ยขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวนดิสวนดิสวนดิ
สวนเลย
เยอะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับกลับกลับขอร้อง
นี
เฮ้ยเราเรากำลังโดนตีตื้นแล้วว่าตอนเนี้ย
่
มีกลิ่นแล้วนะ
มีกลิ่นมานานแล้ว
เอาเหรอ
เนี่ยมันมาบุกเราเราพร้อมลุยเลย
รวบได้นี่หมดเลยเนี่ยรวบได้นี่หมดจริงหมด
ลงก่อนลงก่อน
จริงจริง
ไม่ต้องรอเทียวรอเทียว
สิบวิไม่น่าทันว่ะ
เฮ้ย
มันไม่มีมันไม่มี
สิบไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ฐานฐาน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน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 จริง
ไม่ทันบวกเลย
ผมบอกแล้วว่ามันหมดเลย
หมดชีวิตฉันให้เธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้จักซิลเปล่า รู้จักรู้จักซิลเปล่าทุกคน
skip โดน skip มุก โดน skip มุก
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอามังกรนี่เลยเอามังกรเอ้ยยังยังไม่ได้นี่หว่ายังไม่ตัวใหญ่
ผมเองผมเอง
เฮ้ยเตเตดันเลยเตดันเลยเตดันเลยมันอยู่ข้างล่างหมดเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ข้างบนเมื่อกี้
เออดันไปเลย เอาให้สุด
เฮ้ยคอมผมดับคอมผมดับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยเดี๋ยวค่อยกดเปิดเดี๋ยวค่อยกดเปิด
อ๋อแล้ววันคืออะไรหรอ
เฮ้ยตู
เฮ้ยเฮ้ยอลิ
กลับกลับกลับ
นตูนอลิ
สอลิสตีป้อมอลิสตีป้อม
สุดยอดเตสุดยอด
ไปไปดันกลาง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 เลย
โยนอลิโยน
มันแบ็คดอ
ดันกลางเลยดันกลางเลย
เตอย่างดีเตอย่างดี
คอมผมดับคอมผมดับ
เออเดี๋ยวค่อยกดเปิด
คอมมึงไม่ได้ดับถ้าคอมมึงดับมึงจะคุยกับกูได้ยังไง
ซิลมาซิ
โอ้ยฟิวฟิวเอา
ดีดี
ล
กู
ดีดีดี
ฟิวเอา
ตายเลย
ดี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 ผมมาแล้ว
ฟิวหน่อย
ไอ้กลางกลางกลางอะไรของนั่นอะ
สวยเอาล่างเลยมันมีไม่ครบอะ
ติดซิลเลย
เฮ้ยลมลมลมซิลลมซิล
โดนสตันไปบ้าง
หมดชีวิตฉันให้เธอ
ไป
ดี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 
ดันกลางมาเลยเอ้ยกันล่างคนหนึ่งกันล่างกันหมด
วัน นี้หัวใจ
เอาเลยเอาเลยเอาให้ได้
ให้เธอ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายเพื่อน
มันก่อเกิด
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยซิลิก้าทำอะไรอ่ะ
เซริก้าเซริก้าเซริก้า
ทำอะไร
กลับกันไหมกลับกันไหมกลับกันไหมเอา dark เอา dark กลับเอา dark ก่อน
หนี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 ไปทุกคนหนีไป
เฮ้ยใครกดใครกด
เฮ้ย เฮ้ย
ใครยอมแพ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ง่วงเหรอมึงง่วงเหรอ
รู้เลยว่าใครรู้เลยว่าใคร
ไอ้อย่ามากล่าวหาผมลอยๆขอร้องไม่มีหลักฐาน
เฮ้ยอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวก
เตะดันไปเลยเตะดันไปเลย
ได้ได้
เดี๋ยวรวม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 วิ่งไปรวมวิ่งไปไป
เตะดันไปเตะดันไปดันแบบ
รวม อ่ะมานี่มานี่นี่เอาได้เอาได้เนี่ยบวกบวกบวกเซริก้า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 ไปริ้วไปริมแล้วเซริก้าอยู่บน
โอ้โหโดนซิลเต็มเต็ม
โอ้
รอดไหมเสงกลับกลับก่อนมากลับก่อนกลับก่อน
ได้แล้ว ได้คอนเทนต์แล้ว
เฮ้ยไม่เอา
เมื่อกี้ผมแหลก
เอาอ้างเฉยเลย
เมื่อกี้ผมแหลกแบตผมจะหมดเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
แพ้
เข้าได้ปะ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 
เฮ้ยชนะดิ
สวยเสียง สวยเออ
อุ้ย
เสียงสวย
เฮ้ย
เออสวยเออ
เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้
เดี๋ยวระวัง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 
ผมเองผมเอง
เตวิ่งไปเลย เตวิ่งหน้าปังมาเลยวิ่งหน้าปัง
ผมเองผมเอง
มีคีฟผมมีคีฟผมมีคีฟ
ขึ้นไป วิ่งหน้า
ผมอยากชาร์จแบตอะแบตผมจะหมด
เฮ้ยถ้ามันมาบอกด้วยดิถ้ามันมาบอกด้วยดิ
ไปแล้ว
ยังอยู่อยู่
มันกำลังไปมันกำลังไป
ถ้ามาบอกด้วยดิ
ได้อยู่ได้อยู่
กำลังขึ้นไปแล้ว
ถ้ามาบอกด้วยดิ
จบได้จบได้
นี่นี่พุ่มเนี้ย
ดักเลยดักดักดักเออตูนตูนดักตูนดัก
ไปลุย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 
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วออกมาออกมา
เจ็บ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 อย่าแช่วงอย่าแช่วง
ตายหนึ่ง
นี่อมนี่ยิงยิงซิลก่อนยิงซิล
ขอที่ขออีกทีนึง
นี่อีชาอีชาอีชา
สวยจบ
เอ้าโอ้
โอ้โหติดวะ
ผมไม่มีเกิดอ่ะโอเค
มีมี
เดี๋ยวกูล่อซิลิก้านะมึงตีป้อมนะ
จบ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  เ
ตีป้อม
โอ
ออ้
ย
โอ้
โอ
ย
้
โอ้ย โอ้ย ผมว่าวันนี้พอแค่นี้ไหม